เอาลูกเต้นอย่างดี
เอานิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วมั้ง
เออให้มันเต้นไปอย่างงี้
เอาลูกคนนู้นลูกมายืนนี่มายืนนี่เอาเต้นกับแม่
เราไปตัดเอา ดูมองเก้าหันละ
นี่ เอาเต้นนะ
เต้นให้มันบ้าง
ใช้เอว
เออ
จังสัน ไม่ขี้อายบอกอันนี้ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วลูก
ทำให้มันดู อยากทำยังไงลุกลุกเร็ว เต้นลุกลุก เร็ว
ทำไงหัวไหล่ตูด
เต้น เอาทำยังไง
เอาหัวไหล่ตูดก่อนเร็ว
ลุกลุกลุกพ่อจะให้ดูการ์ตูนแล้วเนี่ยเอาเร็วเร็วเออ
ๆมาดูตูนไหมเนี่ย มายืนนี่
เต้น
ว่าวยากว่าวยากมานี่แล้วนี่แล้วมานี่ โอ้สต็อปไว้ก่อน